จังหวัดลพบุรีจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ประจำปี 2568 ค่ะ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ 6-7 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ ด้านการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส ในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่บุคลากร สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเกณฑ์การประเมิน ITA เพื่อยกระดับค่าคะแนนการประเมินให้สูงขึ้น เนื่องจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือการประเมิน ITA ในปัจจุบัน ถือเป็นมาตรการที่สำคัญ ในการพัฒนาภาครัฐด้านคุณธรรมความโปร่งใส นำไปสู่การป้องกันการทุจริตในภาครัฐได้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วยผู้บริหาร หรือผู้แทนของส่วนราชการส่วนภูมิภาค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมกว่า 200 คนค่ะ